แน่นๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณค่ะก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วบอกก่อนว่าคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะมาดูพลังงานของไพ่กันว่าปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่นะตอนนี้นึกปัญหาไว้ในใจนะคะเรื่องอะไรก็ได้ มาดูกันว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคพี่หมอได้ไพ่มาแล้วนะคะห้าใบนะคะพี่หมอเห็นพลังงานนะคะคุณเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะลูกน้องบริวารนะคะเหนื่อยอยู่แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะคะคุณพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินนะคะพี่หมอเห็นพลังงานขึ้นไพ่ราชินีนะคะแปลว่าการเงินจะผ่านไปได้นะคะการงานตกลงเจรจาได้ไพ่สองถ้วยรอคอยงานอะไรอยู่สำเร็จนะคะไพ่ขึ้นมาทั้งห้าใบนะคะก็มีงานมีเงินนะคะที่คุณพยายามแก้ไขปัญหาอยู่การเงินเนี่ยรอคอยเงินอยู่พี่หมอเห็นพลังงานว่าจะได้เงิน ก้อนใหญ่นะได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะการงานเจรจาจะผ่านไปรองานได้งานนะคะสำหรับใครรองานดีลงานรอฟังว่าจะสำเร็จไหมจะสำเร็จค่ะค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะอยากรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ขอทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะโชคดีมีความสุขแล้วก็ให้เรื่องการทำนายในครั้งนี้ส่งผลกับคุณในเร็ววันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ